สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่าครับผม เสนอเมนู ลวกกุ้ง ลวกกุ้งอันกินกับน้ำจิ้มพี่น้องแซ่บๆคือเก่าครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ บ่ได้ลงคลิปโดนแล้วล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยไปซื้ออันนั้นแหมกุ้งมาพี่น้องเอ้ยมาลวกกิน คิดอยากพี่น้องเอ้ยโดนแล้วล่ะบ่ได้กินก็ได้เนาะ มาพี่น้องกินนำกันเด้อพี่น้องเฮ็ด ลวกกุ้งกินกับน้ำจิ้มแซ่บๆครับพี่น้อง น้ำจิ้มก็สิเปรี้ยวๆหน่อยจักหน่อยครับผม มาพี่น้องสุกแล้วนี่กินนำกันครับผม มีแต่ตัวงามๆครับ แซ่บๆคือเก่าครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อบ่ได้ลงคลิปก็โดนแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆเนาะ ที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้กันครับผม แซ่บๆคือเก่าครับพี่น้อง ลวกกุ้งครับผมแซ่บๆครับ <coughs> น้ำจิ้มพี่น้อง รสเด็ดก็คือน้ำจิ้มแหละผมผู้ใดมักแบบใดก็แบบเปรี้ยวๆไหมเพื่อนมากนี่จะมักเปรี้ยวไหมพี่น้อง กินนำกันครับ
พ่อบ่ส่ำนี้
ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กันครับผม แซ่บๆคือเก่าครับพี่น้อง
บ่ใช่นะ
แซ่บๆคือเก่าครับอ่า
ค่ะก็ได้
น้ำจิ้มเสร็จแล้วพี่น้องมาเด้อกินนำกัน ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับผม มื้อนี้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องสบายดี